อ่าผมมีงานกราฟิกอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ พอดี ผมได้มอบหมายงานให้นักศึกษานะครับทำงานที่เป็นกราฟิกโดยใช้คำสั่งที่มีอยู่ใน PowerPoint นะครับ ก็คือคำสั่ง Align Align คือการจัดระยะห่างระหว่างกันนะครับ เป็นอ่าเหมือนกับ social distancing เลยนะครับ <laughs> หลักการเนี่ยผมอยากจะให้เอาภาพใดๆก็ได้เอามาใส่ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยพยายามใส่ชื่อตัวเองเข้าไปในภาพ แล้วก็จัดวางให้สวยงาม หลักๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วพอดีว่าผมได้งานของ Earth มานะครับ อ่า ก็ลองดูขยายเต็มภาพหน่อยละกัน สมมติว่าผมได้งาน Earth มาแล้วเนี่ย อ่า โอเคนะครับ คือการจัดวางนี่โอเคเลยนะครับ มีอ่า section ของอ่าพื้นที่สี่เหลี่ยมอยู่ สาม ตัวนี้จัดวางได้โอเคมาก แล้วก็แต่มันติดอยู่นิดเดียวเองก็คือเรื่องของสีแดงที่มันเป็น background ที่ตัดกับชื่อที่เป็นขอบสีฟ้านะครับ แล้วก็มันเสียดายอย่างหนึ่งคือว่ามันบังดวงตาของเจ้าเจ้าเสือดาวตัวนี้ครับ มันเลย ความคิดผมนะ ผมคิดว่าจุดเนี้ยไฮไลท์คือดวงตาคู่นั้นอะนะครับ ดวงตาของเธอคู่นั้นอะผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะขอลองปรับ ถ้าเป็นมุมมองผมนะ ถ้าผมจะทำกราฟิกตัวนี้โดยที่มีชื่อผมอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็ไม่เสียคุณค่าของรูปที่ต้องการสื่อสารนะครับ แล้วก็ได้องค์ประกอบครบถ้วน ผมจะลองทำยังไงนะครับ วิธีการที่ผมมองก่อน ผมก็จะ copy ก่อนเนาะ จากนั้นเนี่ยผมมาทำอันนี้นะครับ ผมคิดว่า background สีแดงนี่ผม ผมคงไม่เอา ผมคงไม่เอานะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นการตัดบดบังไปหน่อย ผมจะใช้แถบสี่เหลี่ยมเป็นเป็นแนวตั้งแทนนะครับเนาะอ่า เป็นแนวตั้งแทน เอาไว้ข้างๆ คราวนี้เอาไงดี ผมลองขยับกันนะ ผมคิดว่าพี่เสือน่าจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันมีสีขาวด้วยอะเรื่องของเรื่องคือมีสีขาว ผมคิดว่า อันนี้น่าอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่ตรงนี้ โอเคเนาะสามอันนี้กด Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับ Shift ที่คีย์บอร์ดสามรูปนี้นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง format align align center align อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก distribute vertical นะครับ vertically ก็คือให้มันกระจายตามแนวตั้ง จากนั้นผมก็กดชิปที่คีย์บอร์ดที่นึง ผมย่อหน่อยนึงนะครับ อ่า ย่อหน่อยนึงให้มันแบบอยู่ในสเกล จับมาวางซิเป็นไงบ้าง โอเคครับ เราทำใหม่ครับ เอาหัว เอารูปที่สองขึ้นมานิด จริงๆรูปที่สองไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะ รูปที่สามสำคัญกว่า คือให้มันเข้ามาในเฟรมสักนิดนึง อ่า แล้วลอง กดชิปที่คีย์บอร์ด ชิป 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 ทำเหมือนเดิมครับ Align Align to center Align ทีนึง Align to vertical นะครับ ส่วนแถบนี้ผมคิดว่านะ ผมเอาหดมาเลยครับ หดมาตรงนี้ดีกว่า อย่างนี้ได้ไหม อ่า เราเอาตรงนี้ให้มันเต็มเฟรมเนาะ แล้วเอาไว้ข้างหลังเลยครับ อ่า send to back send to back เนาะ แล้วก็เอารูปไว้ตรงนี้หน่อยกึ่งกลางให้มันดูแบบกึ่งกลาง คือ คือหลักการทำงานกราฟิกเนี่ยครับ คือการจัดวางที่สำคัญมากเลย อย่างเช่นรูปนี้สี่เหลี่ยมสองรูปเนี้ย อ่า ไม่ใช่สี่เหลี่ยมรูปนี้รูปเสือนะครับ ผมคิดว่าตรงกลางน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วสีที่ใช้เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ใช้สีที่มัน เป็นสีเกินมานะครับ รูปนี้ผมคิดว่าคุมโทนสีเหลืองดำดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะใส่สีของตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง กดที่นี่หนึ่งครั้งเลือก format เลือกการเทสี ผมก็จะขอยืมสี เอ้ย สีดำก็นี่ก็สวยนะ สีเทาๆเข้มๆนี่ก็ได้อยู่นะ แต่ผมขอเทสีแบบเอาจากสีจากดวงตานะครับ กด eye dropper แล้วก็เลือกสีจากดวงตา อ่า เป็นไงบ้าง มัน มันก็เป็นธีมเดียวกันแล้วนะ อืม โอเค แต่สีผมว่าน่าจะให้มันสว่างกว่านี้หน่อย ถ้าเป็นสีโทนส้มๆล่ะ ส้มสว่างอ่ะ เออ อ่า โอเค ถือว่าเป็นโทนเดียวกัน แล้วก็ Object ตรงนี้นะครับ พอผม ผมขอย้อนกับ Object นี้ก่อน Object สามตัวนี้เนี่ยนะครับ เอ๊ะ ทำไมไอ้สองจิ้มยากจัง อ่ะ จิ้มอันที่หนึ่ง จิ้มอันที่สอง จิ้มอันที่สาม ผมกรุ๊ปเลยครับ คลิกขวาเลือกกรุ๊ป มาเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วไปคำสั่งเดิมครับ Align อ่ะ จิ้มรูปเสร็จแล้วไปที่ Format ก่อนเนาะ เลือก Align แล้วเราก็ไปเลือกที่คำสั่ง Align to Slide แล้วเนาะ ก็คือให้สัมพันธ์กับสไลด์ แล้วก็เลือกที่คำสั่ง Align Center อ๋อ ไม่ใช่ครับ โทษที back ก่อน เลือกที่ Align Middle นี่ ให้กึ่งกลางสวยๆไปเลยนะครับ ดูสิ อ่า โอเคนะครับ จากนั้น Escape มา ส่วนชื่อนี้ก็เป็นเจ้าปัญหาเหมือนกันนะ เพราะว่าชื่อของณัฐพล ณัฐภูมิเนี่ยยาวนะครับ แล้วก็มีสีขอบสีฟ้า ผมคิดว่า ผมอยากจะได้ฟอนต์สีขาวธรรมดานะครับ ผมขอเปลี่ยน อ่า insert ฟอนต์มาแล้วกันเนาะ ขอใช้ฟอนต์ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่า ในการทำงานกราฟิกเนี่ย มันหนีไม่พ้นเรื่องของการแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดใช้ฟอนต์ ผมพยายามจะใช้ที่มันเรียบง่ายที่สุดนะ T H A P O O M B U N S A I นะครับ S A I โอเคนะ ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่สีที่ขัดแย้งกันนะ ตรงข้ามกันเนาะอ่า อืม ดูดีขึ้นไหมเอ่ย แล้วก็กด Control ที่คีย์บอร์ดนะครับ พิมพ์ชื่อเล่นครับ Earth Earth ทำไมไม่เป็น E A R T H อ่ะนะครับ อืม O O นะครับ พอดีเราใช้ PowerPoint ทำงานเนาะ กราฟิกมันก็เลย บางฟังก์ชันมันก็จะล็อกรูปไม่ได้เนาะครับ ถ้าเป็นพวกโปรแกรมกราฟิกจะล็อกรูปได้ อ่า ผมขออนุญาตลบลบรูปนี้ออกนะ เอ้ยลบชื่อออกนะครับ ตรงนี้ โอ้กดผิด <laughs> กดดูดีๆ โอเคครับ อืม โอเคขึ้นไหม เลือกเทียบของเดิม นี่คือของเดิม นี่คือของที่ผมนำเสนอนะครับ แต่ผมคิดว่า โอเคขึ้นนะ แต่ผมคิดว่านะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ฟอนต์ ฟอนต์ชื่อเล่นกับฟอนต์เดี๋ยวมันไม่สัมพันธ์กันนะ มันสั้นไปหน่อย ผมขออนุญาตขยายนิดนึงให้มันแบบเอออย่างน้อยก็มี space หน่อยนึงนะครับ แล้วก็เอ่อกรุ๊ปหน่อยไหมคลิกขวา group group โอเคนะครับ ทีนี้โอเคหรือยังเอ่ย ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวผมขอลองอีกแบบนึง ถ้าเกิดผมหมุนมันล่ะ หมุน Object เออเออ มันเป็นกรุ๊ปแล้วนี่ กรุ๊ปแล้วใช่ไหมอ่ากรุ๊ปแล้วหมุนที่ Object อ่าลองดูสิโอ้โอ้กดผิดไปแล้ว อืม แล้วก็ขอสเกลมันหน่อยนึง ใช้วิธีนี้ดีกว่า หกสิบ ก็เป็น ขอย่อหน่อยนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อืม ก็ออกแนวอาร์ตดีนะครับ แบบนี้ล่ะ คือไม่อยาก ไม่อยากให้รบกวนรูปภาพ อืม ตัว I ตรงกับตัว T นะ อันนี้ผม มันเหมือนกับว่า เออ พอปรับแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มันน่าจะแบบ อย่างนี้เนาะ ให้มันตรงๆกันหน่อยนึง ใช้คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ อย่างนี้ เนาะ จะมีเส้นสีขาวกั้นระหว่างชื่อกับนามสกุลดีไหม เออ ชื่อเล่นดีไหม กดแท็บที่เป็น insert แล้วก็เลือก shape กดชิปที่คีย์บอร์ดเพื่อสร้างเส้นตรง เอาเส้นที่เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ ให้มันแบบ เออ อ่า ดูสิ ผลลัพธ์ อืม โอเคไหม เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้ผมคิดว่าผมโอเคนะ <laughs> ไม่รู้สิ คืออย่างที่ อย่างที่ผมบอกเด็กๆนะครับ เวลาผมสอนพวกกราฟิกเนี่ย คือ เรื่องความสวยมัน มัน มัน มันให้คุณค่าความสวยไม่ได้อะ มัน มันตีเป็นคะแนนความสวยไม่ได้ มันอยู่ที่มุมมองของใคร แล้วก็อยู่ที่การ present งานของใครเนาะ สิ่งเนี้ยผมจะ present ว่าในเมื่อเสือดำคือพระเอก และดวงตาเขาแบบ โอ้โห สุกสกาวยามค่ำคืนมากด้วยโทนสีเหลือง ตัดกับสีดำเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ภาพก็ควรจะต้องเป็นโทนสีเหลืองสีดำ แล้วฟอนต์ก็ไม่ควรมาเกะกะดวงตาหรือภาพองค์ประกอบหลักนะครับ จะเป็นภาพนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดผมเปรียบเทียบกับภาพแรกนะครับ ที่นักศึกษาส่งมา เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมใช้หลักการเดียวกันเลย คือเรื่องของ Align และก็ใส่ตัวอักษรนะครับ สิ่งที่จะไม่เหมือนกันคือการหมุน Object ที่ผมไม่ได้บอกไปเนาะ กับเรื่องของการใส่คำนึงถึงโทนสีไม่ได้บอกไป แต่คิดว่าพอเราทำทำไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดไอเดียระหว่างการทำงาน ยิ่งถ้าเกิดเรามีคนที่มีประสบการณ์ทางด้านกราฟิกมาช่วย หรือว่าคนที่มองรู้สึกว่า เฮ้ย แก ตรงนี้มันเพิ่มได้เปล่า อะไรอย่างเงี้ย ด้วยมุมมองของเขาเนี่ย ของคนที่มีประสบการณ์มากกว่า หรือเป็นคนที่แบบเห็นแล้วว่ามีความคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนั้นนี่เนาะ ก็จะช่วยงานให้เรามันพัฒนาขึ้นไปได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปมานำเสนอเรื่องของการดีไซน์กราฟิกด้วย PowerPoint อย่างง่ายๆ แต่คำสั่งที่มันซ่อนอยู่คือคำสั่ง Align ในของ PowerPoint ซึ่ง Align ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับโปรแกรมที่เป็นการตัดต่อต่างๆ ทำให้งานเราดูมี มี มีความ มีความสมมาตรอะ มันเป็นประมาณว่า มีความมินิมอล <laughs> นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าเกิดนักศึกษาทำงานอะไรมาแล้วแบบ ผมอยากจะปรับแก้ให้มันดูในมุมมองตัวเองอยากจะนำเสนอให้เขาเนี่ย ผมก็จะทำคลิปมานำเสนอให้กับทุกๆคนดูด้วยนะครับผม โอเค สบายดี